สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต้มตำนะคะ ไทยปลาร้านะคะ ไทยปลาร้าก็หมายถึงว่าเราใส่ปลาร้าด้วยนะคะ อันนี้ก็มีมะละกอนะคะ ถั่วป่นนะคะ พริกนะคะ พริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศกับถั่วนะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาว แล้วนี่เครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำปลาร้านะคะ ก็เป็นขวดๆนะคะ ก็มาตำกันได้เลยนะคะไปไปตามกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาชมกันค่ะ นี่ค่ะส้มตำเรานะคะ ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่พริกนะคะนัวๆเลยนะจ๊ะเราใส่มะเขือเทศนะคะเออมะเขือเทศมีสองใบพอดี วันนี้เราก็มากินนะจ๊ะมะเขือเทศเรามีสองอันอืมนะคะค่อยชิมเนาะนัวๆเลยค่ะอืมส้มตำปลาร้าไทยปลาร้านะคะนี่ค่ะ ลองชิมดูสิจ๊ะอร่อยไหม ไม่เปรี้ยวก็เติมน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวอืมเติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนี่น้ำปลาร้าค่ะเสร็จแล้วนะคะ เตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟชิมจานก่อนนะจ๊ะเป็นถ้วยเล็กแล้วกันนะคะ ตอนนี้นี่เลยค่ะตักไปตรงนี้เลยนี่นะคะ เห็นไหมคะแซ่บกันเลยตอนนี้ก็ต้องไปหาผักข้างบนนะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่มีผักนางบอกมีผักเลย เดี๋ยวจะเอาถั่วนี่แล้วกันนะคะ เป็นผัก เพราะว่า มีผักอะไรก็ทานได้ แบบบ้านๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้ะส้มตำแบบบ้านๆนะคะ ง่ายๆ นี่ค่ะส้มตำไทยนะคะปลาร้าก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยถั่วถั่วสีนะคะ เป็นลายสีนะคะ แต่อร่อยกรอบมากค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะ นี่ค่ะ